สวัสดีค่ะม.1/6 นะคะ โอเค ตอนนี้มีสมาชิกโอ้36 คนครูมองไงเมื่อกี้เป็น29 คน นักเรียนจ๋า อาทิตย์แรกก็ยังไม่เข้าเนื้อหาสาระเท่าไหร่นะคะกลัวนักเรียนจะเครียด ก็ได้พักไปแล้วนะคะ2 วัน เปิดมาครูติดภารกิจแล้วก็วันที่ฉีดยาเห็นว่ามีหลายคนนะคะไข้ขึ้นไม่สบายด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเช็คชื่อก่อนนะคะ จักรพัฒน์ ฮัลโหลอยู่ไหมคะ ได้ยินเสียงครูไหมเอ่ย จักรพัฒน์ จิตพานุ
มาครับ
จิตพานุมาทะปะนัน
มาครับ
ฐานกร
มาครับ
โอเคณเดชน์สณนารินทร์
มาครับ
โอเค เดชพล
มาครับ
โอเค นักเรียนเขียนเลขที่ตามที่คุณครูกำหนดแล้วใช่ไหมคะคุณครูเรียกชื่อนี้เพื่อให้นักเรียนได้คุ้นว่าลำดับใครอยู่เท่าไหร่ลำดับเลขอะไรนะคะ เลขที่8ธนพัฒน์ โพ
มาครับ
เลขที่9ธนพัฒน์แซ่ขอ เลขที่10อ๋อธนพัฒน์มานะแซ่ขอโอเค เลขที่10ธนาพิสุทธิ์
มาครับมาครับ
11นรินทร์
มาครับ
นรินทร์ใส่เลขที่ให้คุณครูด้วยนะครับ ชื่อตัวเองอะใส่ที่ข้างหน้านะครับนับพร12
มาครับ
ของบางคนครูก็เห็นนะบางคนครูก็ไม่เห็น13ปกป้อง
มาครับ
โอเค14พัฒนพล
มาครับ
โอเค15ยุคนเดช
มาครับ
16วสุพล
มาครับ
17ศักดิ์นรินทร์
มาครับ
18สงกรานต์19สมบัติ20สิริวัฒน์21อนุพัฒน์
มาครับ
22กฤตภาส23กฤต
มาครับ
โอเค24กันที
มาครับ
กันทีมานะ25ณัฐนันท์
มาครับ
26กัญญาวัน
มาค่ะ
27คันธรส
มาค่ะ
28นิชาพัฒน์
มาค่ะ
29ดวงกมล
มาค่ะ
30ทาพัฒสอน31ทนัญชยา
มาค่ะ
32นูรฟาติน
มาค่ะ
33ปณิดา
มาค่ะ
34ประภาวรินทร์
มาค่ะ
35ปัณณพัฒน์
มาค่ะ
36ประกายทิพย์
มาค่ะ
37พลอยประพัฒน์
มาค่ะ
38พัศวีพิษ
มาค่ะ
39พิชามน
มาค่ะ
40เพียงขวัญ
มาค่ะ
41วิภาวัน
มาค่ะ
42สิริวิมล มาไหมศศิวิมล ไม่มา43สุพัชยา
มาค่ะ
44อภิสรา
มาค่ะ
38คนนะคะ39 40 41 42 43 44 45โอเคค่ะแสดงว่ามา38คน ใครเข้ามาอีกคนไหมเมื่อกี้ขึ้นมันมี38 39 40 41 42 43 44ใครเอ่ย เมื่อกี้ใครยกมือยกใหม่ทีที่เมื่อกี้ ดูไม่ทัน ใครคะ เมื่อกี้ใครยกมือเอ่ยที่เข้ามาทีหลังหรือเปล่าหนึ่งคนนะคะเมื่อกี้คุณดูไม่ทัน
ครูครับณเดชน์มาแล้วครับ
ณเดชน์ครับผม โอเค อันนี้ของวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่3เนาะโอ้วันนี้วันที่4แล้ว โอเคนักเรียนคะวันนี้คุณครูก็ยังไม่เข้าสู่เนื้อหาสาระก่อนเนาะคุณครูจะเริ่มสอนจริงๆวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว วันนี้คุณครูจะขอแบบ อารัมภบทแนะนำบทเรียนของวิชาเพิ่มเติม ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของครูนะคะมันจะมี2รหัสนะคะวิชาหลักกับวิชาเสริมวิชาหลักคือคณิตศาสตร์1วิชาเสริมคือวิชา เสริมทักษะคณิตศาสตร์1ก็คือวิชาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะทีนี้วันนี้คุณครูจะ ให้นักเรียนดูว่าคนที่มันจะเชื่อมโยงจากเทอม1มาเทอม2นะคะแต่ว่ามันคนละวิชากันแต่ว่ามันจะเหมือนกันคือคุณครูจะสอนบูรณาการ2วิชานี้เนื้อหาที่นักเรียนเรียนอ่ะนักเรียนทำแล้วนักเรียนก็จะได้ทั้งคะแนนในวิชาหลักและในวิชาเสริมแต่ว่าจะเป็นบางหน่วย บางงานเท่านั้นนะคะ แล้วทีนี้วันนี้เรียนอะไรยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวจะแนะนำของวิชาเพิ่มเติมแล้วก็คนที่ติดศูนย์ของวิชาเพิ่มเติมจากเทอมที่แล้วนะคะจะแก้ยังไง นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูอีกทีนึง เพราะว่าวันก่อนคุณครูพูดถึงวิชาหลักไปแล้วเดี๋ยววันนี้เอาวิชาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอแชร์หน้าจอ แชร์ทั้งหน้าเลย เห็นงานครูแล้วยังเอ่ย
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเนาะ นี่ห้อง6เนาะขอดูให้ดูตัวอย่างแค่เข้าห้อง6พอนะคะ ห้อง12นักเรียนก็ดูลิงก์นักเรียนมีลิงก์นี้คุณครูส่งให้นักเรียนดูแล้ว นะคะ ส่งให้นักเรียนดูเป็นแนวทางแล้วนักเรียนก็จะมีลิงก์ในไลน์แต่ถ้าใครหาไม่เจอนักเรียนทักส่วนตัวมาอีกทีก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ใหม่ อันนี้คือวิชาเพิ่มเติม นะคะเสริมทักษะคณิตศาสตร์1คนที่ติดศูนย์วิชานี้นักเรียนจะซ่อมยังไงนะคะนี่ดูที่เกรดตรงนี้นักเรียนไปดูนักเรียนจะมีเกรดที่คุณครูที่ปรึกษาเขาแจกให้นะคะไอ้เกรดตรงนี้นักเรียนมาสามารถที่จะมาดูเพื่อว่านักเรียนจะได้เช็คว่านักเรียนจะทำงานชิ้นไหนส่งครูได้บ้างคุณครูขอยกตัวอย่าง ของนรินทร์นะคะ ของนรินทร์นะคะนรินทร์ได้เกรด0เอาดูตรงนี้นะคะดูชื่อแล้วก็ดูเกรดนะคะแล้วก็ดูคะแนนรวมคะแนนรวมตอนนี้ จาก100คะแนนได้22คะแนน นะคะ คุณครูขอแจ้งณที่นี้เลยนะคะคนที่ติดศูนย์ทุกคนของคุณครูคุณครูให้ซ่อมโดยทำงานเก่าส่ง นะคะ คนที่คะแนนสมมติว่า โอ้ ถ้าเกิดว่านักเรียนขาดหายเยอะนักเรียนก็ทำเยอะ ก็รับจากผล เขาเรียกว่าอะไรผลบุญจากเทอมที่แล้วอ่ะเหมือนถ้าเทอมที่แล้วติดศูนย์ค่ะเหมือนเดชพลถ้าติดศูนย์ตรงนี้คะแนนเท่าไหร่คะ48ขาด2คะแนนขาด2คะแนนนี้ทำอะไรส่งสักอย่างก็ได้ค่ะแล้วอัพคะแนนขึ้นมา ได้เพิ่มอีก2คะแนนคุณครูก็ให้ผ่านแล้ว บางคนเนี่ย32คะแนนนะคะธนพัฒน์32ก็ยังเหลืออีกกี่คะแนนคะ อีก18คะแนนถูกไหมคะเนี่ยงานที่ส่งก็คืองานเดิมในเนี้ย หน่วยที่1ค่ะเนี่ยงานนี้นะคะหน่วยที่1 จำนวนเต็มหน่วยที่2เรื่องเลขยกกำลังหน่วยที่3เศษส่วน3งานนี้คืองานที่อยู่ใน Google Classroom เป็นงานที่อันเดียวกันกับที่ทำของวิชาพื้นฐาน แสดงว่าถ้านักเรียนไม่ได้ทำของวิชาพื้นฐานนักเรียนก็เลยไม่มีคะแนนของวิชาเพิ่มเติมไปด้วยถ้านักเรียนไปทำคนที่ติดของทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติมถ้านักเรียนซ่อมนักเรียนแก้คะแนนของหนูมันก็จะปรับนะคะ มันก็จะปรับขึ้นทั้งสองอันแต่ว่ามันครูไม่ได้เชื่อมโยงลิงก์นะคะครูต้องไปดูคะแนนแล้วก็คุณครูมากรอกใหม่ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ผ่านก็สามารถซ่อมโดยไปทำงานเก่า นะคะไปเติมข้อความเดี๋ยวคุณครูจะตรวจนะครูบอกชุดนี้คุณครูกลับไปดูครูไม่ได้ดูแค่ทำไม่ทำนะไปดู จริงๆว่าทำตอบผิดตอบถูกถ้าตอบมาไม่รู้เรื่องนี่ก็อาจจะให้ได้ทำเพิ่มใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปดูดีๆหน่อยนะคะ อ่ะก็จำนวนเต็มเลขยกกำลังเศษส่วนเนี่ย3บทนี้อยู่ใน Google Classroom แล้วก็หน่วยนี้ค่ะถ้าจะทำง่ายๆคนที่ว่า2คะแนนนักเรียนอาจจะมาปรับที่คะแนนการสอบตรงนี้ก็ได้นี่คือช่องที่4นะคะเป็นการสอบทดสอบในหน่วยที่3หน่วยที่3ก็คือเศษส่วนกับทศนิยมนะคะเหมือนของนรินทร์12คะแนน ไม่ใช่รวม22คะแนนก็คือของนรินทร์นี่คือไม่มีคะแนนงานสักชิ้นเลยนะคะ มีแค่คะแนนสอบกลางภาคกับปลายภาครวมกันได้22คะแนนถ้าเกิดว่าไปสอบหน่วยที่3เพิ่มอีกแล้วทำได้อีก2คะแนนครูก็ให้ ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้เนี่ยของคนที่ได้48ตอนนี้เขาทำเขาสอบแล้วเขาได้7ถ้าไปทำสอบใหม่แล้วคะแนนเพิ่มเป็น9อย่างเงี้ยค่ะอีก2คะแนนครูก็ให้เกรด1ไป หรือไม่งั้นเขาอาจจะทำตรงนี้ค่ะหน่วยถัดไปนี่ก็คือทำคลิปค่ะคลิปเรื่องการบวก แล้วอีกอันนึงก็คือคลิปเรื่องการลบโอเคไหมคะเนี่ยเลือกอันใดอันหนึ่งทำเพิ่มแต่ของใครที่คะแนนน้อยๆถ้านักเรียนยังคะแนนต่ำอยู่คะแนน20กว่าคะแนน30คะแนนนักเรียนควรจะทำทุกช่อง เพราะว่าคะแนนที่นักเรียนทำมาแล้ว นักเรียนอย่าคิดว่านักเรียนทำมาแล้วจะได้ผ่านนะคะคุณครูก็ขอดูคุณภาพด้วยนะคะทำแล้วก็ให้มันอยู่ ในกรอบในคุณภาพไม่ใช่ทำมาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เนาะ ก็ดูรายละเอียดในนั้นด้วยก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะคะคนที่ทำงาน ที่เรียนมาแล้วไม่ทำอะไรเลยก็คือไม่มีคะแนนก็ติดอยู่แบบนี้นะคะถ้าติดอยู่แบบนี้นักเรียนไม่แก้นักเรียนก็ไม่จบนะคะนักเรียนเรียน จริงๆแล้วอาจจะได้เลื่อนชั้นแต่ว่านักเรียนก็จะติดศูนย์ติดค้างไปนักเรียนเพื่อนเขาจบตอนเลื่อนชั้นระดับจบม.3 นะคะนักเรียนจะไม่จบนะคะถ้านักเรียนไปแก้ตอนม.3 นี่อาจจะช้านะคะอาจจะลำบากนะคะคุณครูบอกไม่ได้สอนไม่ได้สอบง่ายแบบนี้นะคะไม่ได้ให้ตามงานแล้วนะคะจะมีงานอย่างอื่นเพิ่มอีกนะคะไม่ใช่แค่ให้ส่งงานรอบนี้ให้ส่งงานถ้าส่งงานไม่ได้ตามกำหนดเวลาที่คุณครูเขากำหนดก็ติดศูนย์ต่อไปนะคะแล้วก็ยังติด2รอบนะคะแล้วก็จะติดศูนย์อีกแต่เป็นการเรียนซ้ำนะคะ เนาะโอเคเรียนซ้ำนี่ก็คือได้ลงเรียนใหม่ครูจะให้ทำงานใหม่เลยนะคะหรือระบบคืออันเก่าที่ทำมาก็คือ cancel ยกเลิกแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะอ่ะก็แจ้งไว้ให้ทราบ เคลียร์ไหมคะ ใครเข้าใจที่คุณครูพูดช่วยกด ยกมือให้หน่อยค่ะ get โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้สำหรับงานของวิชาเพิ่มเติมนะคะโอเค ผ่านนะคะคนที่ติดคนที่ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าน่าจะติดกันหลายคนอยู่นะคะดูศูนย์หลายคนเลยนะคะนักเรียนไปดูเองนะว่านักเรียนค้างงานอะไรในนี้มาดูในนี้เดี๋ยวคุณครูจะทำลิงก์ใหม่เฉพาะคนที่ติดศูนย์อีกลิงก์หนึ่งที่จะให้ตรวจสอบแต่ลิงก์นี้นักเรียนมาเปิดดูเพื่อที่จะได้เช็คว่างานของนักเรียนนะคะ งานของนักเรียนที่นักเรียน เขาเรียกว่าอะไรที่นักเรียนติดน่ะติดอะไรบ้างคะแนนอยู่แค่ไหน นะคะเดี๋ยวคุณครูจะก๊อปลิงก์นี้ไปทำลิงก์ใหม่เฉพาะคนที่ติดศูนย์จะได้ดูง่ายนะคะ โอเค อ่ะ ผ่านนะคะของคนที่แก้ศูนย์ทีนี้เนื้อหาสาระที่จะเรียนในเทอมนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง 1/6 คุณครูเพิ่งโพสต์คำอธิบายรายวิชาของวิชาเพิ่มเติมไปให้นะคะ เดี๋ยวนะ สิต้องดูตรงนี้เลย อยู่ในคำอธิบายรายวิชาตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนนี้ค่ะ ของวิชาเพิ่มเติม อันนี้ของวิชาอะไรนี่ อันนี้รายวิชาพื้นฐานตัวทีจ้ะ โอเคอันนี้ขอเพิ่มเติมค่ะ พื้นฐานกับเพิ่มเติมนักเรียนคะเนื้อหาที่เรียนจริงๆแล้วเรียนเรื่องเดียวกันนะคะเนี่ยวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์2ค่ะ ก็คือให้นักเรียนนั้นได้ฝึกทักษะการคิดคำนวณการให้เหตุผลการแก้ปัญหานะคะเราจะเรียนจริงๆมันจะมีบทใหญ่อยู่2บทก็คือบทประยุกต์3กับบทประยุกต์4นะคะแต่ถ้าเจาะข้างในไปบทประยุกต์3ก็คือการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะกราฟของคู่อันดับกราฟและการนำไปใช้แล้วก็ความสัมพันธ์เชิงเส้นนะคะบทประยุกต์4ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์อัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละแล้วก็การนำเสนอข้อมูลและการแปลความหมายข้อมูลจริงๆแล้วรายละเอียดเจาะในเนื้อหาการประยุกต์3บทประยุกต์3บทประยุกต์4มันก็คือเนื้อหาของ ในวิชาพื้นฐานนะคะมันคือเรื่องเดียวกันเลยนะคะเพียงแต่ว่า เราต้องเรียนพื้นฐานมาก่อนแล้ววิชาเสริมน่ะเป็นการประยุกต์เป็นการเอามาใช้เป็นการเอามาคิดคำนวณเป็นการแก้โจทย์ปัญหาเป็นการหาคำตอบที่มันลึกขึ้นนะคะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกัน ทีนี้มันเรื่องเดียวกันแต่ว่าเราจะเรียนเรื่องนี้ได้มันก็ต้องไปจบของวิชาพื้นฐานมาแล้วก็คือเอามาคำนวณ คือบางเรื่องที่บอกค่ะบางเรื่องมันก็จะเป็นเรื่องที่ซ้ำซ้อน งานที่คุณครูให้บางอันมันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติมได้นะคะแต่จริงๆเพิ่มเติมมันจะประยุกต์มันจะซับซ้อนกว่านะคะ ไอ้ที่สอนแค่เบสิกอันนั้นคือพื้นฐานนะคะวิชาพื้นฐาน ก็เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เอามานำความรู้มาประยุกต์ใช้มาแก้ปัญหาเนี่ยค่ะ มาหาคำตอบนะคะแล้วก็นำเสนอข้อมูล โอเค ก็เป็นโครงสร้างให้นะคะเก็บ25คะแนน25คะแนนนะคะ ก่อนกลางภาคก็เรียนหน่วยที่3การประยุกต์3หลังกลางภาคก็เรียนการประยุกต์4นะคะเก็บ25 25รวมเป็น50นะคะกลางภาค20ปลายภาค30ก็รวมเป็น100คะแนนก็ตัดเกรดเหมือนเดิมนะคะเทอมนี้ก็จะมีโปรเจกต์ให้นักเรียนทำเหมือนกันนะคะ เหมือนงานเรื่อง สถิติอย่างเงี้ยต้องให้นักเรียนได้ไปสำรวจนักเรียนต้องไป เรียนแล้วก็นักเรียนต้องไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณครู นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะคะในรายละเอียด โอเคอันนี้คร่าวๆ โอเคค่ะ เนี่ยเก็บคะแนนยังไงนะคะ บทแรกเก็บ15นะคะสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว โอเคแล้วก็หน่วยที่2ก็10คะแนนนะคะเก็บ25โอเคอันนี้รายละเอียดก็แจ้งคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเผื่ออาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะนักเรียนบางทีก็ให้เป็นไกด์ไลน์แต่ว่าพอสอนจริงก็อาจจะมีทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวแจ้งตอนที่ว่าเรียนไปนะคะว่าจะทำอะไรยังไงบ้างก็คะแนนก็อยู่ในเกณฑ์ภาพรวม25แต่ว่าพอทำย่อยๆจริงๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะหน่วยนี้หน่วยนี้อาจจะปรับเท่านั้นเท่านี้นะคะ คาบนี้หมดกี่โมงเอ่ย 9:50 นะคะ โอเคตอนนี้ 9:38 แล้ว มีคำถามอะไรไหมจ๊ะ มีคำถามอะไรไหมคะ หยุดนำเสนอตัวนี้ก่อน ใครมีคำถามอะไรบ้างใครอยากจะถามอะไรในการเรียนการสอน
ไม่มีค่ะ
ไม่มี หนักใจไหมเรียนกับครูเทอมที่แล้วเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยเทอมที่แล้วเรียนไปบรรยากาศความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง หนักใจไหมเครียดไหมลำบากใจหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อยากให้ครูปรับเปลี่ยน อยากให้ครูปรับเปลี่ยนอะไรไหม
ปรับเปลี่ยนการบ้านค่ะ
ยังไงคะไหนบอกหน่อย
ใช่ค่ะ
เอาแบบไหนอยากได้แบบไหน
เหมือน เวลาที่ไม่มีคาบวันนั้นก็ครูชอบส่งการบ้านมาให้ตลอดนะคะ
แล้วทำยังไงไม่ต้องให้การบ้านอย่างนั้นเหรอคะ
ให้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าลดน้อยลงกว่านี้สักนิดนึงก็ยังดีค่ะ
อ๋อการบ้านเยอะไปว่างั้น
ค่ะ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวจะไม่ให้การบ้านเยอะเท่าไหร่เอาพอประมาณการบ้านเยอะเหรอหน่วยไหนการบ้านเยอะ จะไม่ได้แล้วเนี่ยหน่วยไหนการบ้านเยอะอ๋อที่ทำเป็นหน่วยที่3หน่วยที่4หน่วยที่5ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ค่ะเหมือนส่งงานมาในคลาสรูมอะไรแบบนี้ค่ะ
ทุกหน่วยอะค่ะ คือเพื่อนเขาจะบอกว่าครูให้ การบ้านเว้นวันเลยอะค่ะแบบวันหนึ่งให้อีกวันหนึ่งก็ให้อีกวันหนึ่งก็ให้แบบนี้ค่ะแล้วมันทำ
อ๋อให้ทุกวันเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อนน่าจะบอกแบบนี้ค่ะ
อ๋อคือวันนี้ให้พรุ่งนี้ไม่ให้อย่างนั้นใช่ไหมคะประมาณนั้น
หมายถึงว่าให้ทุกวันนะคะแล้วมันทำไม่ทันค่ะมันก็เลยได้เยอะค่ะ
มัน อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะลูกการบ้านนะที่เราทำมันเป็นเนื้อหาที่เราเรียนในรายชั่วโมงถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำเสร็จในชั่วโมงได้ก็จบ ถูกไหมคะแต่ว่าการบ้านที่ให้นอกการบ้านที่ให้ไป ถ้าบางอันมันเป็นแบบที่เราเสริมอ่ะมันไปต้องไปต่อยอดต้องไปฝึกทำมันก็อันนี้ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพยายามลดปริมาณไม่ให้มากเท่าไหร่โอเคไหมจริงๆแล้วถ้านักเรียนทำแล้วนักเรียนเสร็จในชั่วโมงตามทันมันก็จบนะคะการบ้านที่ว่ามีเหมือนเทอมที่แล้วอ่ะที่คุณครูสอนครูก็บอกอยู่นะว่าจริงๆแล้วมันเป็นงานในชั่วโมงถ้านักเรียนทำเสร็จในชั่วโมงก็จบ แต่ว่าบางครั้งอ่ะในชั่วโมงมันไม่ทันพอมันไม่ทันมันก็เลยต้องทำต่อถูกไหมคะแบบนั้น โอเค สำหรับครูเดี๋ยวคุณครูก็จะพยายามปรับ ตัวเอกสารตัวงานตัวการบ้านไม่ให้เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของนักเรียนพอเนื้อหาที่คุณครูสอนเสร็จอ่ะมันไม่ใช่จบที่แค่คุณครูให้การบ้านนะจริงๆแล้วนักเรียนควรจะไปต่อยอดควรจะไปฝึกทำซ้ำไปอ่านทบทวนหรือมีการเตรียมการล่วงหน้าค่ะในการเรียนอ่ะคุณครูจะสอนเรื่องนี้นักเรียนควรที่จะดูมาล่วงหน้าเฮ้ยคุณครูสอนเรื่องนี้มันเรื่องเกี่ยวกับอะไรได้เปิดอ่านมาดูก่อนดูแล้วเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เห็นเข้าใจเลยเรื่องนี้งงงตรงไหน mark ไว้พอคุณครูพูดคุณครูอธิบายก็ได้ถามได้เนี่ยแบบนี้มันจะโอมากเลยนะคะมันคือการเรียนรู้ที่ว่า ตอบโจทย์เด็กใหม่เด็กรุ่นใหม่จริงๆต้องเรียนแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่ารอให้คุณครูมาสอนคือบางทีเราศึกษาเราดูมาล่วงหน้าก่อนเฮ้ยมันเนื้อหามันเป็นยังไงรู้เรื่องหรือเปล่าไม่เข้าใจมากได้รอถามครูในห้องอย่างนี้ค่ะมันต้องเตรียมนะคะไม่ใช่ว่าแค่ทำงานส่งครูถ้าเราทำงานส่งครูแล้วยังไม่ทันเนี่ยจริงๆเราต้องปรับตัวเองเยอะเลยนะคะเพราะมันยังเป็นรูปแบบการเรียนแบบเดิมอยู่เรายังต้องพึ่งพิงกับคุณครูเพราะบางสิ่งบางอย่างเราควรที่จะไปต่อยอดก่อนจริงๆเราไปศึกษาเพิ่มเติมไอ้ที่ติดปัญหาก็หาข้อมูลเพิ่มหรืออาจหาข้อมูลที่อื่นได้ค่ะแหล่งเรียนรู้มีเยอะเลยใน Google ใน YouTube ในหนังสือในคู่มือมีเยอะแยะนะคะ ในเน็ตในอะไรเงี้ยที่เรา search สามารถ search หาถ้าหาไม่ได้ก็ถามครูถามเพื่อนถามคนที่เขารู้นะคะถามรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยค่ะได้ คือมันต้องแบบนั้นนะคะในการเรียนการสอนจริงๆมันไม่ใช่แค่มาเรียนแล้วส่งทำงานส่งครูแต่ว่าบางคนหลายคนก็ยังแค่ทำงานส่งครูมันก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะคะมันเหมือนกับเราไปเรียนตอนนี้เราเป็นนักเรียนเราไม่ได้แข่งขันอะไรกันไม่ได้แข่งขันเราเหมือนว่าเราเรียนของเรา แต่ <coughs> ในความเป็นจริงค่ะเราเรียน เราเรียนตัวนี้มันเป็นพื้นฐาน เพื่ออนาคตของเราถ้าโตขึ้นนะคะเรายังอยู่สภาพแบบเดิมพอโตขึ้นการทำงานของเราการเรียนของเราตอนนี้ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับการทำงานของผู้ใหญ่ นะคะมันก็เป็นการฝึกเราในตัวความรับผิดชอบความตั้งใจสนใจการให้ความสำคัญกับงานของนักเรียนกับเรื่องเรียนหรือนักเรียนให้ความสำคัญเรื่องอื่นถูกไหมคะ ก็พยายามปรับนะคะต้องปรับครูก็จะพยายามลดลงไม่ให้หนักเท่าไหร่โอเคไม่ให้พยายามให้มันจบให้มันได้แล้วก็ไม่เยอะโอเคเอาพอประมาณได้ แต่ตัวนักเรียนก็ต้องควรจะปรับแล้วก็หาเวลาไปเสริมนะคะไปอ่านเพิ่มเติมไปดูเพิ่มเติม สรุปสาระสำคัญด้วยตนเองนะคะจะได้เชี่ยวชาญ พอถามปุ๊บตอบได้นะคะมันไม่ใช่แค่ถามแล้วตอบนะคะจริงๆมันต้องจำได้แล้วก็คือมันต้องคิดวิเคราะห์อ่ะจริงๆเราเรียนของคณิตศาสตร์มันต้องไปต่อยอดแบบเพื่อที่จะปรับ ทัศนคติของเรา เขาเรียก มีองค์ความรู้แก้ปัญหาได้นะคะไม่ใช่แค่ตอบคำถามของคุณครูที่ถามได้นะคะแต่ว่าเราจะตอบคำถามเราจะวิเคราะห์ได้นี่พื้นความรู้เราต้องเข้าใจหลักการมันก่อน นักเรียนควรจะได้อ่านมาก่อนในชั่วโมงได้มาฝึกทำกับคุณครูนะคะก็อันนี้ฝากนักเรียนนะคะว่า งานเราจะเรียนเรื่องอะไรนักเรียนควรจะไปดูมาแล้วก็ในชั่วโมงเป็นการมาฝึกทำ นะคะมาฝึกทำเนาะ ทำให้มันเสร็จในชั่วโมงถ้าเสร็จในชั่วโมงก็ไม่มีงานไม่มีการบ้านแต่ว่างานการบ้านที่คุณครูจะให้ครูจะให้ทำเป็นโปรเจกต์เป็นงานนอกที่นักเรียนต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อที่จะเหมือนว่าเหมือนวิชาเสริมวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องไปต่อยอด นะคะมันต้องได้มาจากพื้นฐานแล้วก็ไปทำอะไรอันใหม่เหมือนทำคลิปวิดีโออย่างเงี้ยแบบนี้ค่ะอันนี้คือการเอาไปประยุกต์ใช้จริงๆว่ามันก็ได้รู้พื้นฐานว่านักเรียนได้หรือไม่ได้แล้วมันก็จะได้เรื่องอื่นด้วยนะคะ มันเป็นการเอาไปใช้ความรู้ที่เรามีค่ะเราไม่ได้แค่ตอบโจทย์ในเรื่องของคำถามในการสอนนะคะมันบอกได้ว่า มันดูผลงานนักเรียนว่าเราดูแล้วรู้ด้วยว่านักเรียนมีองค์ความรู้จริงหรือไม่จริงนักเรียนตอบถูกตอบผิดแบบนั้นนะคะ โอเคเนาะ ก็ฝากมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ เดี๋ยวมาร์กไว้การบ้านให้ พอดี <laughs> มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคถ้าไม่มีแล้วว่าค่อยเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็ฝากเรียนไปลองศึกษาเพิ่มเติมดูก่อนนะคะว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมันเป็นยังไงนะคะจริงๆแล้วในคาบเราต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เนาะโอเคอาจจะมีให้ไปอ่านหน้านู้นหน้านี้แต่ถ้านักเรียนอ่านมาก่อนนะคะมันจะเร็วนะคะมันจะ ได้นะคะมันจะได้องค์ความรู้ โอเคถ้างั้นฝากไว้เท่านี้ค่ะค่อยเจอกันวันพรุ่งนี้มีใครเข้ามาเพิ่มใหม่ไหม มีใครเข้ามาเพิ่มใหม่ไหมคะ41คนแล้วเมื่อกี้แสดงว่า มีไหมมีไหมแต่ว่าคุณครู เช็คชื่ออัตโนมัติอยู่นะคะมันจะเซฟว่าใครเข้ามา
ค่ะ
กิตภาพ22นะคะ โอเค เข้ามาสายก็ยังดีก็เข้ามานะคะ ได้รู้ อ่ะใครอีกคะ ไม่มีเนาะไม่มีคุณครูปิดเท่านี้นะปิดจ็อบอ่ะ
ศรีวิมลค่ะอาจารย์
ให้ ศรีวิมล42โอเคค่ะ โอเคสมบัติด้วยเหรอ19โอเค สมบัติเนาะเข้ามาเพิ่มโอเคค่ะ อ่ะคุณครูปล่อยก่อนแล้วนะคะ ครูยังไม่เรียนมากค่ะแรกๆเดี๋ยวเริ่มเรียนกันจริงๆจังก็อาทิตย์หน้านะคะแต่อาทิตย์พรุ่งนี้เริ่มเรียน อ่ะวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วสวัสดีค่ะนักเรียน โอเคค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ